วันพุธที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.หฤทัยบุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญดังนี้ ในเวลา แปดนาฬิกา ดร.หฤทัยบุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจราชการณโรงเรียนบ้านยกบัตร ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนางสาวสมพิศกอบจิตติ ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับ ในการนี้ ดร.หฤทัยบุญประดับ ได้เน้นย้ำผู้บริหารและคณะครู เรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา และขอให้สถานศึกษาดำเนินการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพและปลอดภัย รวมไปถึงการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ขอให้สถานศึกษาดำเนินการจัดเมนูอาหารกลางวันตามระบบไทยสคูลลันช์อย่างมีประสิทธิภาพ และครบถ้วนตามหลักโภชนาการ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.หฤทัยบุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจราชการณโรงเรียนวัดท่าเสา ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนางศิริรัตน์แก้วงาม ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับ ในการนี้ ดร.หฤทัยบุญประดับ เน้นย้ำเรื่องการจัดการเรียนการสอนให้ได้มาตรฐาน ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพและปลอดภัย โดยเน้นย้ำสถานศึกษาเรื่องการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้สามารถดูแลนักเรียนทุกคนได้อย่างทั่วถึงทุกกลุ่มชาติพันธุ์ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ดร.หฤทัยบุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจราชการ ณ โรงเรียนวัดราชสัทธากยาราม ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายพงศิริเกื้อวรากุล ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับ ในการนี้ ดร.หฤทัยบุญประดับ เน้นย้ำสถานศึกษาอย่างเข้มงวด หากกรณีสถานศึกษาประสบเหตุที่ไม่คาดฝัน ขอให้สถานศึกษาปฏิบัติตามแนวทางที่วางไว้ในแผนเผชิญเหตุในทันใด รวมไปถึงการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ขอให้สถานศึกษาดำเนินการจัดเมนูอาหารกลางวันตามระบบไทยสคูลลันช์อย่างมีประสิทธิภาพ และครบถ้วนตามหลักโภชนาการ ในเวลา สิบสามนาฬิกา ดร.หฤทัยบุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจราชการณโรงเรียนบ้านวังจระเข้ ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนางวิไลวรรณบัวประดิษฐ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับ วัตถุประสงค์ของการลงพื้นที่ในครั้งนี้ เพื่อติดตามผลการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องตามจุดเน้น สี่ด้าน สิบเอ็ด ข้อ ตามแนวทางการบริหารจัดการในรูปแบบสาครโมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ดร.หฤทัยบุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจราชการ ณ โรงเรียนวัดชัยมงคล ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายสุทธิพงษ์ทองใบอ่อน ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับ ในการนี้ ดร.หฤทัยบุญประดับ เน้นย้ำสถานศึกษาเรื่องการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้สามารถดูแลนักเรียนทุกคนได้อย่างทั่วถึงทุกกลุ่มชาติพันธุ์ และทั้งหมดนี้คือ SAKHON NEWS ข่าวเด่นประจำวันจาก สพป.สมุทรสาคร